แม่ฉันให้ตังค์วันเกิดมาตั้ง400แน่
โหเยอะจังเลยอ่ะฉันอยากมีบ้างจัง
เธอก็ขอพ่อเธอสิหรือไม่ก็ขโมยจากฉันไง
อ้าวปิ่นมุกไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
ตังค์ฉันหายอ่ะปิ่นมุกเอาไปแน่ๆเลยอ่ะ
ปิ่นมุกไปไหนเนี่ย ฮะ
ฉันมีเงินแล้วเว้ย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 
เอาปิ่นมุกทำไมวันนี้กินข้าวเสร็จเร็วจังเลยอ่ะ
วันนี้ฉันไม่ค่อยมีตังค์กินข้าวน่ะเลยกินขนมแทน
ฉันขอนั่งด้วยได้ไหม
ได้สิ
โหเหมือนอะไรมันสั่นๆน่ะ
ฮะโทรศัพท์เข้าเหรอ
ไม่ใช่ กระเป๋าตังค์ มันร้อนน่ะ
รวยวอยจะบอกรวยวอย
ฉันให้ตังค์วันเกิดมาตั้ง400แน่
โหเยอะจังเลยอ่ะฉันอยากมีบ้างจัง
เธอก็ขอพ่อเธอสิหรือไม่ก็ขโมยจากฉันไง
บ้าเหรอเพื่อนกันจะขโมยทำไม เพื่อนกันน่ะเขาไม่ขโมยตังค์กันหรอกใบหยก เพื่อนกันน่ะเขาไม่ขโมยตังค์กันหรอกใบหยก
นั่นสินะฉันมีเพื่อนดีๆแบบนี้สุดยอดเลย
ฉันหมดแล้ว ฉันขอเอาไปทิ้งขยะก่อนนะ
ว้า ขี้เกียจแล้วจังโว้ย
อ้าวปิ่นมุกไปไหนเนี่ย เฮ้ย ตังค์ฉันหายอ่ะปิ่นมุกเอาไปแน่ๆเลยอ่ะ
ปิ่นมุกไปไหนเนี่ย ฮะ
ฉันมีเงินแล้วเว้ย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 
หยุดนะปิ่นมุก ฮะ อ๋อ ปิ่นมุกที่เธอขโมยเงินฉันเหรอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไงนี่มันเงิน400 บาทของฉันมันมาจากกระเป๋าของฉันนะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเด็กหญิงดาริกาพิการดา
ปิ่นมุกเขาขโมยเงินหนูค่ะ
เธอไปขโมยเงินเพื่อนทำไม
ก็เพราะว่าเขาอวดเงินหนูหนูก็เลยอยากได้ไงคะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอมันเป็นอย่างนี้นี่เองดาริกาถึงเพื่อนเขาจะขี้อวดยังไงแต่หนูก็ไม่มีสิทธิ์ไปขโมยเงินเพื่อนนะหนูต่อไปนี้ก็อย่าลิอาจขโมยของคนอื่นอีกนะ มันไม่ดีนะลูก
ค่ะหนูเข้าใจแล้วค่ะต่อจากนี้หนูจะไม่ทำอีกแล้ว
เอานี่ คืนไปหนู ไปได้เงินแล้วก็ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ไปเล่นด้วยกันอีกนะไป
ฉันขอโทษนะใบหยก
อืม